นักเรียนจิตอาสาทุกท่านนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่ดำเนินการในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้ที่จะมีบริเวณ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ ยกอกครับ มือลง
ซึ่งเป็นวันสำคัญยิ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่จะได้แสดงความจงรักภักดี เทิดพระเกียรติคุณของพระองค์ ประกอบกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้าจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในคุณได้พร้อมใจกันดำเนินกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาและอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 ณ บัดนี้
มือลง แต่ต่อไปนะครับจะให้ท่านประธาน
เดี๋ยวทำฉากให้ก่อน ไม่ลึกดีอ่ะ เดี๋ยว เอา โอเค ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค
โอ้ หันหน้าใช่ครับหันหน้า
เดี๋ยวเราต้องลงไปไหนเนาะ
เต็ม
เล่นนี่มา โชว์
สองสามครับ